Please like, share and subscribe everyone. Thank you so much. ขอบคุณหลายๆเด้อ หาอะไรแล้ว มันนี้สิได้จักไรเนาะ กินตำบักหุ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ออกมาด้วยกันใช่ไหม สวัสดีทักทายนะคะ น้องฟิชโช ไม่เจอนานเลยคิดถึงไหม ไม่เจอกันนานคิดถึงบ้างไหมเธอ สัญญาณดีน่าจะดีอยู่เนาะ ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยคือแบบต้องลงไปล่อสัญญาณข้างล่างอะ ไม่มีสัญญาณแน่ๆเลยดูท่าแล้วถ้ากลับไปบ้านนะ ทักทายพี่ๆทุกบ้านเนาะยี่สิบสี่ตาที่อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ตะบุงน้ำกันได้พี่น้อง มีเรื่องเมาส์มอย ช่วงนี้มันช่วงอ่าฮาโลวีนเนาะ ช่วงฮาโลวีนก็จะมีรูปผีๆเยอะหน่อยนะ ยังไม่ได้เอามาลงนะคะทุกคน ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย ถ่ายแต่รูป พี่ปุ้ยกินข้าวกับอะไรครับ กินส้มตำนะคะ มันเป็นตำไหลบัวหมูกรอบ อืม แต่หมูมันไม่น่าจะกรอบแล้วล่ะ เพราะว่าสั่งมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อืม ได้อยู่นะว่าไป แค่นี้แหละ ยี่สิบแปดไลค์สวัสดีทักทายนะคะ ยี่สิบแปดไลค์ไปแล้วนะ มาเด้อนะคะ มากินข้าวด้วยกัน มันน่าจะได้ตัดรอบอันนี้แล้ว ว่าจะเปย์ตัวเองเปย์ยังไงวะ เหรียญไม่ถึงสักทีนะ มันก็จะได้ไม่ไม่ได้ถอนนะทุกคน เดี๋ยวนะ เปย์เจ้าของจังใดดีวะ อืม อืม เจเจนี่มีหลายบ้านเนาะ รอบนั้นก็เจเจเจ รอบนี้เจเจเจมาอีกแล้ว อือหือ คิดว่าเอาไปไว้หลังบ้านแล้วซะอีก อืม ถ้าคอมเมนต์อะไรดีๆไม่เป็นก็อยู่เฉยๆก็พอนะ อืม ดูเฉยๆก็ได้ <laughs> อีหลี วิชาแบบนี้เขาไม่เอามาพูดในนี้เลยกันหรอก อืม เขาเก็บเอาไว้ปฏิบัติ ขี้เกียจจะมานั่งสนใจแล้ว คอมเมนต์ลบๆเนี่ย เหนื่อยหน่าย <laughs> ปะหนึ่งข่อยหิวนะอันที่จริงก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ แต่มันต้องกินนะต้องกินยา อือหือ ใกล้เลิกงานแล้วทุกคนจะห้าโมงอยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่มัสซี ทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ น้องปุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มัสซีนะคะอู้ สี่สิบสี่ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ ขออนุญาตบล็อกบางบางคนออกไปนะคะอู้ Hello everyone, thank you so much for coming and watching นะคะ Today I'm live stream on the hotel. uh, I have a time but not much for every day. And then uh, when I have a little bit time, I will come here for live stream. Thank you so much everyone. Thank you for coming and watching.